วันนี้พี่น้อยก็พามาเลาะป่าหาผักเสี้ยน หาผักเสี้ยน ผักเสี้ยนมันมักจะขึ้นอยู่ข้างทางเนาะจ้ะ ขึ้นหม่องเฮาเก็บยากๆ หม่องเฮาอายคนเนี่ย <laughs> แต่ว่านี่มันจะเป็นในป่าแล้วจ้ะ ในป่านั้นจะมีไอ้ทางรถเนี่ย แต่ว่าบ่ค่อยมีรถผ่านดอกจ้ะ แล้วก็บ่ค่อยมีคนเอาหมามาย่างปานใดเนาะ พี่น้อยจะมาเก็บหม่องนี้ทุกปีจ้ะ ตอนนี้มันบ่ทันได้ขึ้นหลายเนาะ มันเป็นเบี้ยน้อยๆ อยู่จ้ะ มันนะ มันเป็นเบี้ยน้อยๆ อยู่นะจ๊ะเนาะ ต้องรออีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้อยว่า เก็บอยู่ผู้เดียวจ้ะ มาเก็บผู้เดียว ทุกปี ขึ้นอันเบี้ยน้อยๆ อยู่ อากาศดี มันอากาศดีแน่ แดดออกแน่ บ่ค่อยอยู่บ้านหรอกจ้ะ เข้าป่าหาผักค่ะพี่น้อย อยู่ข้างหน้าพี่น้อยนี่แหละ เดี๋ยวพี่น้อยจอดรถกัน นี่ ต้นกำลังน่ากินเลยซ้ำนี่จ้ะ เก็บไปจังซี่ก็เอาไปล้างน้ำเลย ล้างน้ำดีๆ แล้วจะล้างหลายๆ รอบ ล้างอันสามรอบสี่รอบพุ้นละ ห้ารอบหกรอบก็ล้างไปโลด แล้วก็เอาแช่น้ำไอ้โซดาไว้จักน้ำหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่ข้างทางละ อยู่ข้างทางมันขี้ฝุ่นมันหลาย ล้างจนว่าน้ำมันใส มันบ่มีนั่นขี้ดินพุ้นละ เออ หม่องนี้ก็นั่น เดี๋ยวพี่น้อยเก็บหม่องนี้นำ อันเบิ่งดีๆ นำจ้ะ เฮาเก็บนะ เพราะว่ามันสิอยู่ขึ้นมากับป่าไอ้นั่นนะ ป่าผักไอ้ตำแยนะ คันไปโดนแน่ก็เอ้ย คันว่าซั่น ตำแยอันนี้โดนแล้วมันสิเป็นแสบๆ ร้อนๆ เด้จ้ะ แต่ว่ามันก็บ่โดนดอก คราวเดียวมันก็หายแสบ หาเก็บผักเสี้ยน นี่จ้ะ พี่น้อยก็สิหาเก็บเอาในสวนนี่แหละ เก็บหม่องหั้นเก็บหม่องนี้ก็ได้หลายอยู่เด้จ้ะ ขึ้นหลายอยู่ ไปแกง แกงอ่อมหรือว่าแกงขี้เหล็กนี่ก็แซ่บ กำลังงามเลย แต่ว่าอันนั้นมันต้นไอ้ มันอยู่ใกล้ๆ ต้นไอ้ ต้นหมามุ่ยจ้ะ ต้นหมามุ่ยเด้อจ้ะเด้อ อย่าไปแตะต้องมันเด้อจ้ะ คันดีขนาด แต่มันก็กินได้เด้ หมามุ่ยก็กินได้ เขาจะเอาไปนั่น เฮ็ดชาเนาะ ต้ม ชงชากิน โอ้ย พี่น้อยเห็นแนวแซ่บอยู่พุ้น ข้ามทางไปพุ้น เห็นบ่จ้ะ ต้นไอ้ผักกุ่ม ปีนี้มันมาขึ้นอยู่ไอ้หน้าบ้านพี่น้อยนะพุ้น เห็นบ่จ้ะ พี่น้อยซูมมาใกล้ๆ นะ ต้นบ่ใหญ่ ต้นน้อยๆ ต่ำๆ เดี๋ยวพี่น้อยสิไปเก็บมัน